สวัสดีครับผม อ่าทีมงานไซไซอินดี้นะครับมื้อนี้เฮามาติดโคมครับโคมไฟ สองร้อยหกสิบแผ่นครับนี่ครับติดแล้วแล้วกำลังมาอูดนะครับ กำลังมาเป่าลมเบิ่งนะครับว่าดวงใหญ่ส่ำใดเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งครับ เบิ่งทางในครับ โอ้ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาครับผมสองร้อยหกสิบแผ่น เบิ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวพายางอ้อมๆครับ เบิ่งนะครับ อลังการครับ สูงจุละฝ้าศาลาเลยนะ เบิ่งครับผม ดากจุศาลาเลยนะครับใหญ่แฮง เบิ่งครับผม เบิ่งครับ อันนี้เฮ็ดร่วมด้วยช่วยกันของทีมงานใสๆนะครับ กับผู้สนับสนุนหลายท่านครับ เพื่อสิได้มาเป็นโคมได้นี่ เบิ่งครับ สูงเกือบสิบเมตรนะครับ นะครับผม ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาครับ อือหือ